กันต่อนะฮะกับ K-POP Station นะครับแล้วอย่างที่พี่โด่งบอกไปครับ ชั่วโมงนี้เราจะได้อยู่กับศิลปินไอดอลฮะอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยแล้วก็ที่สำคัญครับ เดินทางมาเยือนที่ K-POP Station ของเราครับ ทักทาย Great Guys มาแล้วเดี๋ยวให้ Great Guys ครับ ทักทายแฟนๆชาวไทยรวมไปถึงแฟนๆที่ Mellow POP หน่อยครับเชิญครับ
자기소개 좀 부탁드릴게요.
네.
네, 1 2 3
เจสซี่
สวัสดีครับพวกเรา Great Guys ครับ
อยากให้ทุกคนได้รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับว่า member ของ Great Guys แต่ละคนมีชื่ออะไรกันบ้าง แล้วก็ใครเป็นตำแหน่งอะไรกันบ้างครับ
멤버랑 포지션
ทีละคน
네, 소개.
네, 다운 씨부터.
네.
เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อดาวครับ
สวัสดีครับอันยอง
สวัสดีครับ ผมชื่อ동희ครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมชื่อทงอินครับ
ด้านหลังครับด้านหลังครับ
สวัสดีครับผมชื่อฮานิลครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเบเกอร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อฮวายชันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อโฮ량ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อ의영ครับ
นี่ครบแปดหนุ่มก็นะฮะแล้วต้องบอกเลยครับคุณผู้ฟังครับ พี่โด่งบอกเลยว่าโอ้โหเป็น 8 หนุ่มที่มีออร่า charisma แบบสูงใหญ่มาก ตัวสูงแล้วก็โอ้โห พลังการ entertain นี้ตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องถามความรู้สึกก่อนเลยว่า มีโอกาสเดินทางมาที่ประเทศไทยของเราแบบนี้Great Guys รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเจอแฟนๆชาวไทยครับ
이번에 팬분들이 찾아뵙게 됐는데 기분이 어떠신지.
네, 일단 저희가 굉장히 오랜만에 다시 태국에 오게 돼서 너무너무 기분이 좋고 또 태국에 계신 우리 많은 그레이스 여러분들을 볼 생각에 많이 설레입니다.
ค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้มาไทยนานแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็รู้สึกดีที่ได้กลับมาที่ไทย แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้เจอที่ได้กำลังจะเจอแฟนๆชาวไทยด้วยค่ะ
그리고 저는 또 전역을 하고 거의 4년 만에 태국에 왔는데 잊지 않고 저희를 또 사랑해 주시는 분들이 많이 계셔서 생각보다 너무 감사하고 놀랐어요.
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาไทยเนี่ย4 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
4 ปีแล้ว
ใช่เขาก็เลยบอกว่าเขาตื่นเต้นมาก แล้วก็ได้มาเจอแฟนๆชาวไทยที่ไม่ได้เจอมานานแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ไม่ได้มา 4 ปีแล้วกลับมาในรอบนี้ วันนี้อากาศร้อนด้วยเป็นไงมาเมืองไทยร้อนไหมครับมาเมืองไทยร้อนไหม
더우세요. 네.
에
너무 더워요.
จริงป่ะคือถ้าเกิดเป็นที่เกาหลีจะหนาวใช่ไหมช่วงนี้
한국에서는 지금은 뭐가 계절이
한국도
한국도 여름이에요.
네,
เกาหลีก็ตอนนี้ก็หน้าร้อนเหมือนกันค่ะ
อากาศร้อนมาก
แต่ที่ประเทศไทยร้อนกว่า
ร้อนกว่า
한국보다
ร้อนกว่า
태국에서
ร้อนกว่า
너무 더워요.
เอาล่ะแล้วครั้งนี้พี่โด่งบอกเลยนะครับว่า Great Guys มาครั้งนี้นะครับเขาจะมีเกริ่นนิดนึงเลยนะเขาจะมี school tour ในกรุงเทพมหานครของเราด้วย แล้วก็ที่สำคัญครับ มีซิงเกิลใหม่มาฝากครับ กับซิงเกิล comeback ของพวกเขานั่นก็คือ Love Love Love
Love
เพลงนี้ฮะซิงเกิลใหม่ของเขาฮะอยากให้พูดถึงเพลงเพลงนี้หน่อย Love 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 นี่มันคืออะไรยังไงครับ
신곡은 소개해 주세요.
아, 네. 이번 신곡 Love Love Love는 청량한 느낌의 synthwave 장르의 곡인데 저희 팬덤인 그레이스에게 사랑을 담은 메시지를 담은 그런 lovely한 곡이니까 많이 사랑해 주시면 감사하겠습니다.
ค่ะเป็นเพลงที่มีทำนองที่สดใสค่ะ แล้วก็มีmessage ที่ฝากไปถึงแฟนๆเกย์ทุกๆคน ใช่ค่ะ
อ่าฮะเหมือนสีสันสดใสเหมือนในมิวสิกวิดีโอเนื้อ
비디오처럼 밝게
อือหือนี่นะครับนี่นี่นี่ดูได้ที่หน้าจอนะฮะจะเป็น MV สีสันสดใสแบบนี้เลย แล้วมันเล่าเกี่ยวกับความรักหรืออะไรครับ ในเนื้อเพลงเพลงนี้
가사는 무엇인지 사랑
가사.
가사 어떤 느낌인지.
가사는 조금 귀여우면서 조금 직설적인 표현으로 아, 난 너가 좋다. 그냥 너와 함께하고 싶다. 너와 이 순간을 영원히 하고 너를 사랑하고 싶다라고 되게
고백하는
네, 조금 돌려서 말하지 않고 그냥 ผมรักคุณครับ
ค่ะเนื้อเพลงก็จะเป็นการบอกรักค่ะแบบฉันชอบเธอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอยากอยู่เวลาอยากหยุดเวลานี้ไว้กับเธออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
느낌으로
สรุปก็คือเพลงเพลงเนี้ย Love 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 คือการบอกรัก
ใช่
ส่งไปให้กับแฟนๆทุกคน
ใช่
นะครับ แล้วก็ชาว TikTok ด้วย
네.
ส่งความรัก love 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 อย่างนี้เลย
제목 그대로 진짜 love love love이니까요.
อ่า
อ๋อตามชื่อเพลงเลยค่ะ Love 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 ก็คือเป็นการบอกรัก
นี่พี่โด่งรู้แล้วครับมันคือการอยากหยุดเวลานะวินาทีนี้ที่จะบอกส่งความรักให้กับพวกคุณ แฟนๆชาวไทยทุกคน อยากจะบอกรักแบบนี้ไปนะครับ แล้วในส่วนของมิวสิกวิดีโอล่ะ เราอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวอะไรให้แฟนๆได้สัมผัสได้ดูครับ
뮤직비디오는 에피소드 있을까요?
아, 에피소드 되게 많은데
네.
좀 재미난 에피소드를 좀 말씀을 드리자면
อืม
다운 씨가 뭐 말씀.
เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
네. 일단 제 장면에 아이스크림을 먹는 장면이 있어요. 제 파트에. 근데 그때 이제 백결이가 뒤에서 갑자기 아이스크림을 확 입에 묻히는 그런 장면이 있는데
사전에 협의가 안 됐는데.
네, 저는 그걸 아예 몰랐거든요. 그래서 그 장면 할 때 굉장히 많이 놀랬던 기억이 있습니다.
ตอนที่เขาถ่าย MV อะค่ะ
ครับ
มันจะมีฉากที่เขาต้องถือไอศครีม
โอ้ยถือไอศกรีมด้วย
ใช่ค่ะ แล้วตอนเขาถือไอศครีมอยู่อะแล้วอยู่ดีๆก็มีคนมาแบบจึ๊กใส่หน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย ไอศกรีมก็
ใช่เขาไม่รู้มาก่อนเลย
นี่นี่นี่ช็อตไอติมอ่ะฮะ
아,
네.
ได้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 
อ๋อ
ได้ได้
ปักรูนอันนี้
ใช่เขาไม่รู้มาก่อนเลยก็เลยตกใจมาก
โอ้เป็นเพื่อนๆในวงแกล้งหรือเปล่า
ใช่แกล้งกันเล่นๆ장난식으로
네. 저 표정이 진짜 리얼한 표정.
네.
อันนั้นเป็นซีนจริง ๆ เลยค่ะที่แกล้งเขาเขาไม่รู้ตัวเลย
โอ้ยอยากจะบอกว่าน่ารักมากน่าเอ็นดู
귀엽다고 말해요
귀여워 น่ารักน่ารัก
น่ารักมาก
น่ารักมาก
ใช่น่าเอ็นดูด้วย
น่า
น่าเอ็นดูใช่
ใช่ได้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 
นะครับเนี่ยลองไปดูกันได้นะคุณผู้ฟังนะ พี่อยากจะฝากไว้เลยกับ MV ตัวนี้ฮะ Love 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 จาก Great Guy นะ จะมีซีนน่ารักน่ารักที่เขาแบบถ่ายทอดความรู้สึกแล้วมีเต้นด้วยใช่ไหมใน MV ตัวนี้จะมีแนวจะมีท่าเต้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ 안무도 있으시고
네.
ใช่ค่ะ
เนี่ยอยากจะรู้ว่าท่าเต้นเนี้ยฝึกซ้อมกันยากไหม
안무가 연습 시간이 어렵다고 어려우세요?
어렵지 않았냐
เล่าสิ
저희 이번에 안무를 저희 멤버 하늘 씨가 직접 다 만들었거든요. 그래서 예, 또 팬분들이랑 같이 소통을 하고 싶어서 틱톡 챌린지를 또 가볍게 할 수 있는 안무를 좀 넣어서
เขาเป็นคน
ครับ
เขาเป็นคนคิดท่าเต้นเพลงนี้ทั้งหมดเลย
เว้ย
เก่งมาก
choreograph อย่างนี้เลยเหรอ เป็นคนคิด
เก่งมาก
ท่าเต้น
ใช่เป็นคนคิดท่าเต้น
อ่าฮะเฮ้ย
ใช่เขา
อืมอืม
เขาเต้นเขาคิดให้มันไม่ยากมากเพื่อที่จะได้แบบแฟนๆเต้นตามกันได้
วิวิวิอย่างนี้ต้องบอกเลยฮะเป็นแฟนชาว TikTok ครับ สอนเต้นบอกให้เขาสอนเต้นหน่อย
가르쳐 주시면
아, 하늘 씨가
ไลฟ์สดสอนเต้นตรงนี้เลยสอนเต้นพร้อมกันดูนะครับ เริ่มจากตรงนี้ฮะคุณผู้ฟังครับ
So many easy.
โอเคแล้วไงต่อครับปึ๊บเอาเลยฮะ เริ่มจากปึ๊บ เชิญครับ
7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4
Love.
네, 이렇게.
알파벳 L.
โอ้โอเคโอเค love อย่างเงี้ย
Yeah, kind of.
โอ้ยแล้วถ้าเต้นเต้นตามกันได้ใน TikTok ด้วยใช่ไหมครับอย่างเงี้ยไป challenge กัน
네, 챌린지 할 수 있을까요? 맞아요?
아, 물론이죠, 물론이죠.
โอเค โอเค เดี๋ยวพวกเราอย่าลืมฮะเขาบอกเองว่า easy มาก ๆ เต้นตามกันได้นะครับ โยกโยกแล้วก็ปิดท้ายด้วย love อย่างเงี้ยเฮ้ยอย่างนี้ในส่วนของ part ร้องล่ะ ใครเป็นคนร้องหลักในเพลงนี้ครับ
메인 보컬이 누구이신지.
네?
메인 보컬.
메인 보컬.
아, 메인 보컬 이제 다운 씨랑 저랑 이렇게 메인 보컬을 맡고 있습니다.
메인 보컬입니다.
โชว์หน่อยดีกว่าเก๋ไกอยากให้โชว์ไลฟ์สดตรงนี้นะครับ คุณผู้ฟังอยากจะฟังเสียงสดๆในวันนี้ โชว์ร้องสดให้เราสักท่อนหนึ่งได้ไหมสำหรับเพลง Love Love Love
그럼 다운 씨 파트가 좀 네.
โอเคให้สัญญาณครับ 5 4 3 2 music
하얀 팔레트 너를 담은 순간 우리의 색은 오렌지색 태양처럼
야.
เก๋ไกโอ้ ขอบคุณมากด้วยนะครับผม เป็นการร้องสดที่ละมุนหัวใจพี่โด่งมาก
네, 너무 좋게 봐요.
ถ้าเกิดอยากจะฟัง ถ้าเกิดผมรักคุณด้วย <laughs> ถ้าเกิดอยากจะฟังเต็มๆก็เข้าไปดูในช่องทางให้เขาฝากช่องทางมิวสิกวิดีโอของเขาหน่อยครับ
뮤직비디오를 좀 홍보하고 싶어요. 홍보하는 거.
아, 저희 노래요? 저희 이번 미니 앨범 다섯 번째죠.
네,
청춘기록 연 타이틀곡 Love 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 그리고 수록곡 Only You 노래 정말 좋습니다. 그쵸, 동희 씨?
아, 너무 좋죠.
네, 저희 이번에 또 오랜만에 이렇게 또 컴백을 했는데
네.
많이 많이 사랑해 주시면 좋겠고 저희 트위터, 인스타그램, 유튜브가 다 채널 있거든요.
네.
저희 그리트 가이즈 Official 그리고 그리트 가이즈 스페이스 유튜브 채널 검색하시면 다 나오니까 많이 많이 검색해 주시면 감사하겠습니다.
แปลได้ไหมครับ
ค่ะพอดีเนี้ยเป็นมินิอัลบั้มที่ 5 ของเขาค่ะ เพลง Love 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 แล้วก็จะมีข้างในอัลบั้มค่ะ เพลงในอัลบั้มชื่อว่า Only You ค่ะเพราะฉะนั้นช่วย search ตาม TikTok Twitter YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ search ชื่อเขาแล้วก็จะขึ้นมาค่ะเพราะฉะนั้นช่วย search ชื่อเขาเยอะๆนะคะ
โอเค พี่โด่งรู้แล้ว เข้าไป search คำว่า Great Guy หรือไม่ก็ search Love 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 อย่างนี้ก็ได้ LUV LUV นี่พี่ search ปุ๊บเด้งขึ้นมาเลยนะครับ ลองไปติดตามนะฮะ ผลงานของ Great Guy กันเยอะๆ มีอีกหนึ่งอย่างที่ครั้งนี้เขามาประเทศไทยของเรานั่นก็คือมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย คุณผู้ฟังครับ นี่เขาเดินทางมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ ของยูสตาร์ด้วยนะครับ แล้วต้องถามนิดนึงครับ มาเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกในเมืองไทยรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
태국에서 처음으로
นี่
유스타 브랜드
네.
네, 모델을 하게 돼서 소감이 어떠신지.
박수 박수 박수. Thank you so much. 아, 저희가 사실 태국에 1년 만에 이렇게 돌아오게 됐는데 사실 돌아오게 된 계기가 신곡 홍보도 있지만 저희가 광고 촬영에 이번에 주 목적이 돼가지고 이렇게 태국으로 올 수 있게 된 건데 정말 초대해 주셔서 정말 너무너무 감사드리고 태국에 와 있는 동안 재밌는 추억 많이 만들어 갔으면 좋겠습니다.
맞아요.
네.
ค่ะเขาบอกว่ามาไทยครั้งเนี้ยเพื่อมาโปรโมทเพลงใหม่แล้วก็มาถ่ายโฆษณาด้วยค่ะ
ครับ
ใช่เขาก็เลยอยากจะสร้างความทรงจำที่แบบสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยที่ในไทยครั้งนี้เยอะๆ ใช่แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากเลยที่ทางยูสตาร์เนี่ยให้เขามาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่
ว้าว พวกเราชาวไทยก็รู้สึกดีใจเช่นกันที่พวกคุณมาเป็นพรีเซนเตอร์ในเมืองไทยบอกเขา
태국 분들이 너무 영광스럽게
그리고 저희가 또 내일이랑 모레 시암스퀘어에서 특별한 이벤트를 준비를 했으니까요. 저희 그레이트 가이즈 만나보고 싶으시면 시암스퀘어로 오시면 될 것 같습니다.
พรุ่งนี้เขาจะมีอีเวนท์ที่สยามสแควร์ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีใครอยากเจอพวกเขาอะไรเงี้ยก็สามารถมาเจอเขาที่สยามสแควร์พรุ่งนี้ได้เลยค่ะ
โอ้ ครับ มันเป็นย่านใจกลางของวัยรุ่นประเทศไทยเลยครับบอกเขาหน่อย
태국에서 중 간
อืม วัยรุ่นเลย
어린 들이 네, 많이 가봤어요.
อืม
아, 유명한 곳이구 나.
ใช่ ตรงนั้นเป็นย่านใจกลางเลยก็จะได้ไปเจอกับแฟนๆชาวไทยที่จะไปรอให้กำลังใจเขาได้ที่สยามสแควร์นะครับพรุ่งนี้เดินทางไปกันได้
아.
นอกจากนั้นนะคุณผู้ฟังครับ ตื่นเต้นอีกแล้ว MC ดองนี่คือตื่นเต้นมากครับ เขาบอกว่าจะมี school tour ด้วยพี่ พีดีฮะเดี๋ยวน้องๆจะไป school tour กันด้วยยังไงครับ เรื่องราวของการ school tour ของ Great Guys ครับ
스쿨 투어 를 한다고 들었는데
เล่าหน่อย
네.
네,
อืมเป็นยังไงบ้าง
보여 드릴 게 뭐가 있을까 준비했을까요?
아,
아, 저희 이번 신곡이죠. Love Love Love, Only You. 그리고 저희 멋진 녀석들이 좋은 곡들이 정말 많은데
โอ้ รถโชว์รถโชว์
거기에서 이제 좋은 퍼포 먼스를 보여드릴 수 있는 곡들까지 함께 많은 준비를 했으니까 요.
อือฮึ อืม
네, 같이 즐겨주시면 될 것 같습 니다.
아, 맞아 요. 기대해 주셔도 좋을 것 같아요. 네.
โอ้เขารู้ไหมว่าต้องไปรถโชว์ที่ไหนบ้างอะไรยังไง
어디 있는 지 아세 요?
สี่ที่เห็นบอกว่ามีสี่ที่อือฮึ
학교에서 어디 있는지 아세요?
학교 위치요?
อืม
아, 지금 위치는 이제
학 교 이름이랑
อืมสี่ที่
어,
그거 예, 좀 길어.
네.
อ๋อ
เขายังไม่ทราบ
เหมือนไปตามโรงเรียนนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวต้องไปติดตามดูนะครับว่าสี่ที่ที่เขาจะไป school tour เนี่ยไปที่ไหนกันบ้างตรงนั้นขึ้นอยู่ใช่ไหมฮะดูได้ที่หน้าจอของ Mellow POP เลยนะครับ ก็จะเป็นรถโชว์นะครับ Idol Exchange นะครับ
학교 이름
아,
ลองไปดูกันได้ลองไปดูกันได้
네.
แล้วถ้าเกิดใครคิดถึงหรืออยากจะสัมผัสตัวจริงๆของ Great Guys เนี่ยเข้าไปได้เลย
참 고해 주 소.
네.
ได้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 
참고해 주시 면 될 것 같습니다.
ไม่แล้ว ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมที่เราจะได้มาโรดโชว์ในประเทศไทย
떨리 하세요?
ถาม
네.
นี่คนนี้เลย
스 쿨 투어를 떨 리하세요?
อืม
스쿨 투어 빨리 하냐고요?
떨리 떨리.
떨리냐고?
อาจารย์
아,
ตอรี่
Nervous.
떨리지 않아요.
อ่าฮะ
너무 즐거울 것 같고 여러분들하고 즐거운 시간 만드는 거니까 예, 긴장되는 건 하나도 없습니다. 네.
아, 너무 설레요, 진짜.
อืม
네.
네.
อืม
เขาบอกเขาไม่ตื่นเต้นเลยค่ะแต่เขารู้สึกดีมากกว่าที่จะได้มาเจอกับแฟนๆชาวไทย
ว้าวโหยโหอะไรจะน่ารักขนาดนั้น <laughs> เป็นแฟนชาวไทยก็เดี๋ยวรอเจอเลยนะ ทั้งสยามสแควร์แล้วก็ school tour กับพวกเขาด้วยนะครับ เอาล่ะ มาถึงอีกหนึ่งคำถามดีกว่า ไหนๆเดินทางมาประเทศไทยแล้ว อยากจะรู้ว่ามีโอกาสได้เที่ยวในประเทศไทยหรือทานอาหารไทยบ้างหรือยัง อือฮึ
태국 에서 왔으니까 뭐 음식이나 여 행이나 네, 가봤어요?
อืม
아,
อืม
저희가 스케줄이 조금 <clears throat> 꽉 차 있어가지고 따로 어디 를 가지는 못하지만 또 만약에 시간이 되고 기회가 된다면은 꼭 이
네. 음.
อืม
제 많이 여행도 가보고 싶은 곳도 있고 네, 그러고 싶습니다.
음.
เขาบอกว่าตอนเพราะว่ามาครั้งเนี้ยค่ะตารางงานแน่นมากก็เลยอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวมากนักใช่แต่ว่าถ้ามีโอกาสในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากไปเที่ยวมีที่ที่อยากเที่ยวอยู่
อ๋อ ครับ อืม อืม อืมฮันอึนรู้หรือเปล่าว่าประเทศไทยของเราทะเลสวยมากเขาเคย
바 다 예쁘다고 아 세요?
아, 바 다. 네.
푸켓.
อืมอืมอืม ภูเก็ต
푸켓. 야.
ใช่ต้องไปดำน้ำดูปะการังบอกเขาหน่อยครับ
너무 가보고 싶어요.
너무 가보고 싶어요.
ไปภูเก็ตต้องไปดำน้ำบอกเขาหน่อยครับดำน้ำดูปะการังดูปลา
네, 생선이 너무 많아서 예쁘게 보고.
꼭, 네, 꼭 가서 사진도 찍고 싶습니다.
바다 하면 저희 봉인 씨랑 저랑 이제 멤버들이 부산 출신이어가지고 또 바다를 되게 좋아하거든요.
해산물 너무 좋아하고.
พอดี เขาเนี่ยมาจากทางปูซานก็คือเป็นทางใต้ค่ะ เป็นทะเลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าอยากไปทะเลมาก
โอ้ยอยากให้ลองกินต้มยำทะเลซีฟู้ดของประเทศไทยเขาบอกเขาด้วยครับ ต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำกุ้ง
똠얌.
มึงต้องลองกินนะ
ต้มยำกุ้งประมาณต้มยำ
ต้มยำทะเล
ต้มยำทะเลซีฟู้ดเดือ
아, seafood 너무 좋아해요.
ชอบซีฟู้ดมาก
โอ้อย่างนี้ต้องกินของประเทศไทย อือฮึใช่ อย่างเงี้ยอยากจะรู้ว่าแต่ละคนชอบหรือว่าอยากจะชิมเมนูอะไรของเมืองไทยเราบ้าง
좋아하는 거.
음식이 먹고 싶은 거 있을까요?
먹고 싶은 거 좋아하는 거.
저는 사실 팟타이가 너무 먹고 싶었는데 먹었습니다.
เขาอยากกินผัดไทยมากเลยค่ะแต่ว่าแล้วก็ได้กินแล้วด้วย
너무 맛있었어요.
คนอื่นล่ะครับคนอื่น
다음 분은
또.
저는
네. 먼저 하십시오.
저는 카오카모?
ข้าวขาหมู
카오카모. 카오카모.
โอ้โห คุณอยากกินข้าวขาหมูด้วย
아,
หนังไหมกินหนังด้วยไหมข้าวคากิเป็นหนังขาหมูอ่ะมันจะมีหนังเขากินหนังไหม
껍질도 먹을 수 있을까요?
ครับครับครับใช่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 
เฮ้ยเดี๋ยวครับแฟนๆชาวไทยครับ ซื้อข้าวขาหมูให้เขาได้นะ เติมพลังด้วยข้าวขาหมูท่านอื่นนะครับท่านอื่น
다음 분은
저는 망고 sticky rice.
망모아.
망모아.
ข้าวเหนียวมะม่วง
망모아.
ข้าวเหนียวมะม่วง โอ้โอ้อร่อยอร่อย อันนี้อร่อยมาก อร่อยมากใช่ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ นี่แหละครับ ชอบกินอะไรครับ
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง ก็หมูย่างก็หมูย่างหมูปิ้ง
เฮ้ยเฮ้ย
너무 너무 좋아요.
เฮ้ยไม่ธรรมดา โอ้โห นี่เขาชอบกินหมูปิ้งกับคอหมูย่างนะครับ น่ารักน่าดูนะ อย่าลืมซื้อหมูปิ้งหมูย่างให้เขาด้วย เคยกินหมูกระทะหรือยัง
หมูกระทะ먹어본 적 있어요?
뭐 어떤 거요?
หมูกระทะ
아, 그건 안 먹어봤고 그냥 무삥 그 종류만 너무 좋아해가지고 그 너무 다 좋아합니다.
เขายังไม่เคยกินหมูกระทะแต่เขาชอบหมูปิ้งแบบรสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวมาถึงประเทศไทยต้องลองหมูกระทะ บอกเขาครับ
태국에 왔으니까 หมูกระทะ를 꼭 먹어야 돼요.
아, 먹어야 된다고?
ได้
ได้
หมูกระทะเนี่ยจะปิ้งปิ้งแล้วจิ้มน้ำจิ้มแล้วกิน
맞아, 이렇게 찍어 먹는 거. 아, 너무 좋아요.
เดี๋ยวต้องนึกก่อนโอ้ลิซ่าแบ็คพิงชอบกินมากบอกเขา
어, 블랙핑 리사가 너무 좋아하신다고.
ลองชิมกันได้นะครับ อีกท่านหนึ่งฮะชอบกินอะไรครับ หรือว่าอยากได้อะไรในประเทศไทยเครื่องดื่มอะไรเงี้ย
하고 싶은 거 아니면 음료수, 음식.
저는 땡모반을
아, 땡모반.
너무 맛있어요.
นี่อร่อยสดชื่น
อร่อย
시원하게.
시원하게.
엄청 시원해요.
อร่อยมาก
진짜 너무 달고 너무 시원하고 너무너무 좋아합니다.
หวานมากค่ะ แล้วก็สดชื่นมากด้วยค่ะ
ท่านต่อไปครับอยากกินอะไรครับ ในเมืองไทยอยาก
네, 저도 땡모반 네,
แตงโมปั่น
정말 좋아해요.
โอเค
네.
โอเค สุดท้ายด้านหน้าคนนี้เขาอะไรฮะ
전 똠양꿍 되게 좋아하거든요. 그래서 똠양꿍 많이 먹고 싶어요.
เขาชอบต้มยำกุ้งค่ะ ก็เลยอยากกินต้มยำกุ้งเยอะ
โอเค พี่โด่งสรุปเมนูต่างๆ ให้สำหรับวง Great Guys นี้ไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้ง คอหมูย่าง
หมูปิ้ง
นะฮะหรือไม่ก็ต้มยำกุ้ง รวมไปถึงฝั่งด้านหน้าเขาจะชอบกินผัดไทยด้านหลังนี้ถ้าเกิดใครไปดู meeting แฟนคอนเสิร์ตอะไรก็แล้วแต่น้ำแตงโมปั่นต้องมีด้านหลังเขาจะชอบกินแตงโมปั่นด้วยนะครับใช่ฮะเอาล่ะมาถึงประเทศไทยอยากให้ทักทายเป็นภาษาไทยหน่อย มีใครพูดภาษาไทยทักทายได้บ้างภาษาไทย มีใครพูดภาษาไทยได้บ้าง
태국
할 수 있는 네.
아 발음할 수 있던 거, 그 뭐더라 이거.
ภาษาไทยมีพูดอะไรบ้าง
เท้าจริงจริง
ไต
เยี่ยมจริง
เยี่ยมจริง เยี่ยมจริงๆมีคำไหนอีกมีคำไหนอีกมีคำไหน
เยี่ยมจริง
있을까요?
มุ้งมิ้งปุ้งปี้
มูมิ
มุ้งมิ้งปุ้งปี้
อ๋อมุงมิงปูปีอ๋อคำมีใครได้อีกครับ ขอบคุณครับได้ไหมขอบคุณครับ
เร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เร็ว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 
รีบไปกันเถอะไปกันเถอะ
รีบไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะได้ ขอสอนมักเน่ของวงนี้ได้ไหม
막내 분신 한복
มักเน่เต็มตัวนะ แกเป็นใคร
아, 한국어 가르쳐달라는
เดี๋ยวสอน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 พร้อม
가르쳐 줄게요.
มักเน่พร้อม มักเน่พร้อมนะ แกเป็นใคร
แกเป็นใคร
จับฉันมาทำไม
จับฉันทำไม
จับจับตับทำไม
อุ้ยอุ้ยเกือบได้เกือบได้
โอ้ได้
เป็นคำฮิตใน TikTok ของประเทศไทยบอกเขาหน่อย
태국 틱톡에서 유명 단어인 거예요.
유명한 단어.
Again again again
오케이 오케이.
แกเป็นใคร
แกเป็นใคร
จับฉันมาทำไม
จับฉันทำไม ได้
นะครับ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งเวลาที่จะไปกินข้าวขาหมูนะครับ ภาษาไทยคำนี้เลย
ข้าวขาหมู
ขอข้าวเยอะ
ขอข้าวเยอะ
เยอะ
ๆบอกเขาเวลาถ้าไปกินข้าวขาหมูใช้คำนี้เดินไปบอกแม่ค้าว่า ขอข้าวเยอะ
ขอข้าวเยอะๆเยอะๆนะครับ
ๆบอกเขาเลยว่าแปลว่า
ขอข้าวเยอะๆ는 밥이 많이 주세요.
아 많이 주세요.
เยอะๆขอข้าวเยอะๆ
ขอข้าวเยอะ
ใช่ คุณจะได้อิ่มไงบอกเขาคุณจะได้อิ่ม
อิ่มครับอิ่มครับ
ใช่ครับ หรือไม่ก็
ขอข้าวเยอะ
เวลาไปในตลาด market ของประเทศไทย พูดคำนี้ได้เลย แม่ค้าสวยจัง
ๆแม่
시장에서 네, 이 말을
아, 시장에서
แม่ค้า
깎아주세요.
แม่ค้า
แม่ค้า
สวยจัง
สวยจังแม่ค้าสวยจัง
สวยจัง
แม่ค้าสวยจัง
แม่ค้าสวยจังแปลเป็นภาษาเกาหลีคือ
예쁘시다고.
สวยมาก
예쁘시다고
예쁘다 예쁘다 예쁘다
แล้วแม่ค้าในประเทศไทยจะเสิร์ฟข้าวขาหมูเบิ้ลให้เป็นสองจาน แปลให้เขาฟังหน่อยครับ
두 배로 주게요.
ฝึกไหมฮะฝึกไหมฮะฉะนั้นได้ภาษาไทยจาก Mellow POP กับพี่โด่งไปแล้วนะฮะ อย่าลืมขอข้าวเยอะๆนะครับ
ขอข้าวเยอะๆขอข้าวเยอะ
แม่ค้าสวยจัง
แม่ค้าสวยจัง
แกเป็นใคร
แกเป็นใคร
จับฉันมาทำไม
จับฉันมาทำไม
เออ
ได้ได้ได้
น่ารักมาก
เก่งมากมาก
เก่งมากๆครับ เก่งมากๆจริงๆนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะให้ Great Guys นะครับ เวลาเหลือน้อยจริงๆ เดี๋ยวให้เขาฝากผลงานเลยนะฮะของวงครับเชิญครับ
작품은 좀 설명
อืม
홍보하는 거는
ฝากผลงานครับ
이번 앨범이요?
이번 신곡은
네, 저희 이번 신곡 Love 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 청량한 사운드, 신나는 멜로디, 그리고 저희 멤버들의 되게 새로운 매력들을 많이 볼 수 있는 곡이니까요.
다양한 개성,
네.
매력, 그렇죠.
저희 많은 음원 사이트 멜론, 아 이거 얘기해도 되나? 뭐 유튜브 뮤직, 뭐 다양한 음원 사이트 유튜브에서 저희 많은 모습들을 찾아볼 수 있으니까요.
다양한 음원 사이트.
Great Guys Official 꼭 찾아주시길 바라겠습니다.
ค่ะเพลง Love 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 แล้วก็เพลงในอัลบั้มของเขาเนี่ยเขาบอกเป็นเพลงที่ดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นก็ช่วย search หาตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วยไปฟังกันเยอะๆนะคะ
รวมไปถึงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีงานกันด้วยนะครับ อยากให้เชิญชวนแฟนๆชาวไทยไปร่วมงานกันเยอะๆครับผม
내일 이벤트가
ให้เชิญชวนแฟนๆชาวไทยเลยครับ
네
네.
아, 네, 여러분 저희 시암에서 내일 만나서 1시죠? 1시에 다 같이 여러분 즐거운 추억 만들었으면 좋겠습니다. 많이 찾아주세요. ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ Mellow POP ของเราก็ต้องขอขอบคุณศิลปินมากนะครับ แล้วเราก็มีโอกาสคงจะได้เจอกันตามงาน meeting ตามงานคอนเสิร์ตต่างๆ วันนี้พี่โด่งเองรวมไปถึง K-POP Station แล้วก็ Mellow Living Your Pop ของเรานะฮะ ขอบคุณวง Great Guys มากครับ 안녕하세요
감사합니다.